มามาติละมามาอยู่น้ำกัดดีมา
บอกครับแม่มีลูกสาวบ่
มี
อายุจักปีแล้วครับ
สี่สิบ
อยู่กับผู้สาวในที่ต้องบอกผู้สาวสอนเฮ็ดนะ
เฮ็ดอีหยังคะ
เฮ็ดความรักได้บ่ครับ ไปขอถามเด้อโตโตตอบตรงๆเด้อ
ครับผม
อันนี้แฟนตัวบ่
ครับผมสองสอง
สวัสดีจ้า
ครับผม
เอาส่งได้มือนี่
เอาทรงใดก็ได้ที่มันรอๆแบบว่าคือเกาหลีเกาหลีจังหน่อยนึงนะครับ
โอเคจ้าจัดให้จัดให
ครับผม เอาเลยค้รับ
โอเค
สเปรย์ยังไงนี่
สเปรย์ดีค่ะ
เอาสเปรย์ดีป่ะครับเออ
จ้าสเปรย์หอม
เฮ้ย เฮ้ยตื่นเหมือนรอเราไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้พี่น้องอยู่กับรายการคนใสใสใส รายการที่จะพาท่านผู้ชมครับไปเยี่ยมเยือนถามข่าวพี่น้องคนอีสานที่มาเฮ็ดงานในเมืองกรุงกันครับไปพูดคุยไปเว้าให้กำลังใจพี่น้องคนบ้านเฮาที่มาเฮ็ดงานกันอยู่ในเมืองกรุงเพราะว่าในแต่ละมื้อเนี่ยครับพี่น้องเฮาเนี่ยเจอปัญหาเยอะแยะมากมายครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปัญหาแรงที่ทำมาหากินปัญหาเรื่องเงินครับปัญหาเรื่องหนี้สินครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องมิจฉาชีพครับพี่น้องครับแต่บ่ต้องย่านครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมีตัวซอยครับจากสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนธนาคารออมสินรับรองว่าคนใสอยู่หม่องใดกู้ได้สบายใจแน่นอนครับสำหรับมื้อนี้นะครับเฮาอยู่แถวแยกรัชดาลาดพร้าวครับพี่น้องครับได้ยินข่าวว่าพี่น้องคนอีสานคนพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมาอยู่นี่กันหลายครับเฮาก็เลยมาเยี่ยมเยียนมาถามข่าวแน่ว่าเป็นจังใดกันแน่ครับนี่เจ้าของร้านเสริมสวยนี่ก็เป็นคนบ้านเดียวกับผมคนใสครับเอ้ยบอกคนไป
คนชัยภูมิจ้า
เอา มาอยู่ไกลกันแท้อำเภออย่างครับ
อำเภอแก้งข้อค่ะ
แกงข้อโอ้ยอยู่ไกลๆชุมแพเท่าดิคนพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมาอยู่แถวใดกันเบิดครับ
จ้า โอ้ยก็แถวนี้ก็หลายอยู่ได้ล่ะฝุ่นฟังพุ่นก็หลายพุ่นน่ะหลายหลาย
ข้ามถนนไปทั้งหมดบ่ครับ
ใช่ข้ามไปหน่อยเดียวก็มีคนอีสานหมดเลยร้านตำบักหุ่ง
มีแต่คนบ้านเฮาเบิดเนาะ
แมนแล้วจ้ะคนบ้านเฮาหมด
ครับ เอาจังซี่ครับพี่น้องครับต้องขอบคุณเอื่อยหลายๆครับมื้อนี้ที่เสริมรอให้แซ็คชุมแพ
จ้ะ จ้ะ จ้า
ครับผมเดี๋ยวเฮาไปเฮาข้ามฟังไปครับพี่น้องไปถามข่าวพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาเอาแล้วก็ไปกันโลดครับ
ยินดีค่ะ จ้ะ ไป
ขอบคุณหลายครับเอื้อย
จ้าจ้าจ้า
ครับคือเก่าเนาะ
จ้า
ครับฟรีคือเก่านะครับ
จ้า
ครับผมขอบคุณหลายครับไปครับ
ไป
สวัสดีครับ คนใส่เนาะนี่เนาะ
ขอนแก่นครับ
โอ้ขอนแก่นอันนี้
บ้านเดียวอ่ะ
คนใสครับ
สุโขทัยครับ
สุโขทัยผมเป็นหยังครับคนไทยคือกันคนใสครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอันนี้คนใสครับ
โคราชครับ
โคราชคนใสครับ
ขอนแก่นครับ
โอ้ ขอนแก่นคือว่าหลายแค่อันนี้คนใส่ครับ
คนทุกที่เกิดที่ศรีเกษ
เอาน้ำขิงกับไอ้เพิ่นนะครับผม อันนี้คนใส่ครับ
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ยมาจากทุกสารทิศของภาคอีสานครับพี่น้องครับขอนแก่นศรีสะเกษกาฬสินธุ์โคราชอันนี้สุโขทัยร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมขอให้พี่น้องชาวอีสานนะครับที่มาใส่แรงงานหรือว่ามาสู่ในกรุงเทพครับยังไงก็ขอให้สู้ๆนะพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ตลอดเป็นกำลังใจให้เสมอครับพี่น้องครับเอ้ สู้ๆครับ สวัสดีครับ อู้เสียงดังแท้วะ เป็นคนใสก็แม่
ศรีสะเกษครับ
อยู่อำเภอยังครับ
อำเภออุทุมพรจ้า
อยู่แถวนี้คือมีแต่คนศรีสะเกษครับวะ ใหญ่สมมติว่าขั้วมาอยู่พี่เหมือนบอกครับ
มามาติละมามาอยู่น้ำกัดดีมา
บอกครับแม่มีลูกสาวบอก
มี
อายุจักปีแล้วครับ
สี่สิบ
ขายของมาจากปีแล้วแม่
ขายของมาสิบกว่าปีแล้วจ้า
สิบกว่าปีแล้วขายยังเนี่ยแม่
ก็มีส้มตำลาบน้ำตกไก่ย่าง
ไล่ได้เป็นยังไงเนี่ยแม่
รายได้ก็พอปานกลางแหละล่ะ
มานี่แหละครับพี่น้องแต่ละอาชีพก็แตกต่างกันไปนะครับผมขอบคุณคุณแม่อะไรครับเดี๋ยวไปไล่อื้อกันต่อครับพี่น้องครับไป สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคนใสเนาะ คนศรีสะเกษป่ะครับโอ้ยอยู่ใสเนาะคนศรีสะเกษป่ะครับมาพี่มาพี่แน่น้ำตัวเนี่ยคนใสครับ
อำเภอไพรบึงค่ะ จังหวัดศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษป่ะครับ
ค่ะ
ป้าคนศรีสะเกษครับผมอันนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนาะครับ
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองพันแล้วครับผมผมเนี่ยผ่านคุกแล้วครับครับไล่ได้ก็โอเคป่ะครับขายน้ำเนี่ย
โอเคจ้ะ
โอเค
<laughs> ก็อยู่ได้ยันนี้แหละ
ครับที่เด็ดของร้านนี่มีอย่างแน่ครับผมที่ลูกค้าสั่งดูๆนะครับฮะ
ทุกอย่างค่ะ อร่อยทุกอย่าง
สุกอย่าง
แมนบ่ โดยเฉพาะคนเฮ็ดบ่ครับ
แมน
โอ้ยติดใจ
<laughs> กินน้ำยังบ่
ครับกินน้ำมีอย่างก็ได้ที่น้องเราเฮ็ดเนี่ยอยู่กับผู้สาวในที่ต้องบอกผู้สาวสอนเฮ็ดนะ
เฮ็ดอิหยังคะ
เฮ็ดความรักได้บ่ครับ
<laughs>
โอ้ เออเอาอันนี้จะทำอะไรให้ผมรับประทานนะครับ
เอสเปรสโซ่ค่ะ
โอ้เอ็ดเป็นโซ่มันสี่แก้วแล้ววันนี้ ไม่เป็นไร เพื่อน้องผมทานได้โอ้ยไปเฮ็ดเป็นแต่แสบเนาะแบบพิถีพิถันในการเฮ็ดใส่รายละเอียดใส่ใจเฮ็ดนี่แหละครับบอสโอ้ยลูกค้าสมมติลูกค้าเพิ่นหลายเดี๋ยวรอร้านนี่นี่เสียบให้แน่ครับ ป้อนได้บ่ครับ โอ้ย หอมเข้มข้นมันแล้วก็หวานนะกลมกล่อมเหมือนคนทำเลยฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอให้ลูกค้าหลายๆนะครับร่ำๆรวยๆครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปร้านอื่นต่อครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ คนไทยครับ
ศรีสะเกษครับ
เป็นคนศรีสะเกษ
ครับผม
อำเภอไหนครับ
อำเภอไพรบึง
อำเภอไผ่บึง
ครับผม
อ๋อ อันนี้ขายยังไงครับอยู่ร้านเนี่ย
อ่าขาหมูก๋วยจั๊บหมูแดงหมูกรอบ
ขายมาจากปีแล้วครับ
ขายบ่ฮอดปี
ธุรกิจของเจ้าของแล้วบ่นี่
ของครอบครัว
ของครอบครัว
ครับผม
อ๋อเป็นธุรกิจของพ่อของแม่แต่ว่าพ่อกับแม่บ่กล้าออกกล้อง
ครับ
เลยให้เขามายืนแทน
แมน
แม่นบ่
แมน
ไอ้ก็เมื่อยอยู่ตัวละ
บอไปทำไอายถามแฟน
ฮะ ถาม แฟนโตบ่
แมน
เฮ้ยตัวโอ้ยขี่ตัวไอ้เยอะไอ้ขอถามเด้อโตโตตอบตรงๆเด้อ
ครับผม
อันนี้แฟนโตบ่
ครับผมสองสอง
เฮ้ยบ่แสบแล้วล่ะ ลูกสอง พอแล้วจบแล้วไปไปขายดาบตัวไปพอแล้ว นี่ดีบ่
ครับผม
ป้าดตัวนี้วาสนาตัวนี้มันดีเนาะพอแล้วละบ่อยากถามแล้ว
ครับผม
ขายของต่อรถขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ป้าหมอนี่ไหมมีของดีบ่วะหน้าตาอย่างที่ก็ได้เมียงามเนาะ ไปดอกขายของดีล่ะเด้อ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมหิวเข่าแล้วนะครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรบ้างฮะ
ขายบะหมี่เกี๊ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่
อ๋ออ๋ออย่างนั้นผมเอาเกาเหลาฮะเกาเหลาเส้นหมี่ฮะ
ได้เลยจ้ะ
เอ้าเป็นคนอีสานเลยนี่คนใส่นี่แม่
คนศรีสะเกษจ้ะ
เยอะเพื่ออย่างครับ
อยู่อำเภอกันทรมจ้ะ
ว้าเดี๋ยวพ่อคนอีสานพ่อคนบ้านเดียวกันอีกแล้วครับพี่น้องครับเฮ้ย คุณแม่เราใส่หมวกออมสินนะครับอันนี้ได้มาจากใส่นะครับหมวกออมสินนะครับแม่
ได้มาจากธนาคารออมสินจ้ะ
บ่ได้ไปกู้เงินบ่ได้ไปอันนี้บ่
กู้อยู่จ้ะกู้เงินกองทุนเงินล้านจ้ะ
เยี่ยมมากดีแล้วครับคุณแม่ต้องกู้ในระบบแบบนี้แหละมันจึงมาตรฐานอ๋อแม่จัดมาเลยครับเส้นมี
อ่า
หมูเปียแม่นอกจากแม่เนี่ยเป็นคนอีสานแล้วแถวนี้มีคนอีสานอยู่บ่แม่
มีอยู่จ้ะ
อยู่ใส่แม่
อยู่ข้างๆกันจ้ะ
จากสั้นแม่เช็ดไปก่อนเด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปถามเพิ่นก่อน
จ้ะ
ว่าเพิ่นมาจากใสเป็นคนใส
จ้ะ
โอเคครับแม่
โอเคค่ะ
ไปครับ ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
คนใสเนี่ยครับไอ้
อำนาจเจริญแล้วครับ
อำนาจเจริญบ่
แมนครับ
บ้านเดียวกับเบิร์ดปทุมราชแล้วเนี่ยเอาออกมาเขาบอกกันข้างนอกก่อนเร็วๆเร็วๆโยกเพื่อนครับ
อืม มา มาบอกกันดูคน อำเภอเมืองครับ
ยังดีก็เบิร์ดปทุมราชอยู่อยู่บ้านนอกอยู่
อย่า อย่าไปอยู่ไกลกันหลาย
เดี๋ยวไปอยู่ใกล้กันหลายไม่ได้คือกันเนาะ
แมนครับแมน
มาขายน้ำนี่เดี๋ยวจะปีแล้วไป
ปีก็กลัวแล้วครับ
ปีกลัวแล้ว
แมนครับ
มาไล่ได้ดีป่ะครับไอ้
บอกปันไดครับส่วนนี้ก็แย่เนี่ยอยู่ครับ
ก็แย่แน่อยู่มันก็มีช่วงดีช่วงบ่ดีเนาะในการขายของ
ครับผม แมนครับ ครับผม
นี่ครับไอ้เดี๋ยวผมขอถามเนี่ยนิดนึงครับเปิดร้านน้ำแล้วก็พ่วงรถจังสิมันลำบากลำบนบ่ครับไอ้มีอุปสรรคอีอย่างแน่ครับไอ้
ครับ โอ้ยอุปสรรคก็หลายโพดแล้วไปใส่เขาเจ้าก็ไล่ครับขายก็ยากช่วงนี้คิดไปคิดมากก็จะได้
ครับ
เงินไปตั้งร้านใหม่อยู่ครับไปเฮ็ดเป็นหลักเป็นแหล่งพอได้เช่าร้านไว้
อยากเปิดหน้าร้านนะสิบอกครับ
แม่นครับผมก็ว่าสิกู้เงินผ่านแอปออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่ได้ครับบ่ดีเลยผมบ่แนะนำเลยครับไอ้การกู้เงินผ่านแอปออนไลน์เนี่ยมันอันตรายมิจฉาชีพอะไรครับสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับอยากรู้ว่าแอปกู้เงินออนไลน์นะครับมันอันตรายอย่างไรเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังครับแอปเงินกู้ออนไลน์คือแอปพลิเคชันหลอกลวงเหยื่อโดยวิธีการให้ดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ใดๆเมื่อเหยื่อเผลอกดเข้าไปหรือติดตั้งแอปพลิเคชันนั้นแล้วจะทำให้เหยื่อถูกดูดข้อมูลส่วนตัวในมือถือทั้งหมดหลังจากนั้นจะถูกดูดเงินในบัญชีรวมไปถึงถูกนำข้อมูลส่วนตัวมาแบล็กเมล์เพื่อรีดไถเงินจากเหยื่อต่อไปวิธีการรับมือแอปเงินกู้ออนไลน์ หนึ่ง บ่กดลิงก์แปลกๆที่ได้รับจากเบอร์โทรศัพท์ที่บ่คุ้นเคย สอง บ่ควรนำข้อมูลลับหรือข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญบันทึกไว้ในโทรศัพท์มือถือ สาม มันเปลี่ยนรหัสบัญชีโซเชียลส่วนตัวหรือรหัส mobile banking ต่างๆ สี่ หากเผลอไปกดลิงก์แปลกๆให้ทำการรีเซ็ตเครื่องเป็นค่าโรงงานทันทีเด้อขอบคุณข้อมูลดีๆครับซึ่งตอนนี้นะครับธนาคารออมสินก็เปิดศูนย์รับแจ้งมิจฉาชีพทางการเงินนะครับพี่น้องครับสำหรับลูกค้าธนาคารออมสินนะครับที่มีความเสี่ยงหรือว่าได้รับความเสียหายนะครับสามารถแจ้งได้ที่เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้ากดหกได้เลยครับพี่น้องครับถ้าพี่ตั้มอยากได้มีเงินมาปรับปรุงร้านนะครับแบบที่บ่ต้องกังวลเรื่องมิจฉาชีพที่มาหลอกลวงนะครับผมเฮามีผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำครับมือนี้ครับขอเชิญเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินครับผม
ครับ
สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีหยังสิแนะนำก่อนครับ
โมเมนแนะนำผมครับแนะนำไอ้ตั้มครับ
โอ้ย ทั้งนี้เนาะ
ทั้งพี่ครับ
ครับ
ได้ยินเว้ากันว่าสิไปกู้เงินจากแอปออนไลน์
อยู่ทั้งพี่ ครับผมแมน
หยุดเลยครับมันอันตรายอีหลีเมื่อนี้ผมมีแนวดีๆมาแนะนำกับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนจากธนาคารออมสิน
ครับผม ครับ ครับ
อยากได้เงินไปลงทุนแม่นว่า
แมนครับ
อยากไปขยายกิจการแม่นว่าครับ
แมนครับไป
ผมมีเงินให้กู้สูงสุดไล่แล้วบ่เกิน สองแสน บาท
โอ้
โอ้
เป็นไงสุดยอดวะ
สุดยอดเลยเหรอครับ
ผ่อนได้สูงสุดแปดปีครับอาชีพกับพ่อค้าคือเฮานี่ละหรือคนที่มีรายได้ประจำนะครับอายุตั้งแต่ยี่สิบปีผ่อนชำระได้สูงสุดบ่เกินหกสิบปีบ่ทันเกินนี่เนาะ
ครับ บัว
บ่ทันเกินแม่นวะบ่ทันเกินเนาะเอาไว้หมุนเวียนนี่แหละครับเอาไปลงทุนในกิจการหรือว่ามือนึงเดือดร้อนอยากมีเงินใส่บ่ต้องไปคิดพึ่งแอปเงินกู้ออนไลน์เลย
ยัง ครับผม ครับผม
ถ้าคิดฮอดเงินกู้คิดฮอดเงินทุนต้องคิดฮอดธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมครับฝากเอาไว้น้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากได้เงินกู้อย่าลืมคิดฮอดธนาคารออมสินติดต่อได้ทุกสาขาเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณข้อมูลดีๆครับผมสำหรับพี่น้องท่านไหนนะครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมสามารถเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับพี่ตั้มหลายๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับที่มาซอยแนะนำ
ขอบคุณ พี่เบนหลายๆครับผมที่มาให้ข้อมูลกับพี่น้องบ้านเฮา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ครับผมเอาละครับพี่น้องครับมื้อนี้เวลาเขากับเบิดลงแล้วนะครับผมพ้อกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับมื้อนี้เวลาเบิดลงแล้วพวกเขาลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ
ครับ
ับ